สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันพุธที่ห้าสิงหาคมสองห้าหกสามนะครับต้องบอกเลยว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้นะครับเรียกว่า บรรยากาศการซื้อขายภาคเช้ากับภาคบ่ายในวันนี้ต้องบอกเลยว่าแตกต่างกันแบบว่าอย่างเห็นได้ชัดนะโดยว่าช่วงเช้าอาจจะดูแบบว่า เหงาๆนะลบนิดหน่อยนะแต่พอมาเปิดการซื้อขายในภาคบ่ายในวันนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหแรงซื้อแรงเก็งกำไรต้องบอกเลยว่าเข้ามาแบบว่าเนืองแน่นนะครับเรียกว่า เดินตามทิศทางเดียวกันตลาดหุ้นต่างประเทศนะรวมถึงตลาดล่วงหน้าด้วยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดาวโจนส์ล่วงหน้ายุโรปล่วงหน้านะครับราคาทองคำนะครับน้ำมันนะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหวันนี้แบบว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นตรงจุดนี้เรียกว่านะบนปัจจัยบนกระแสข่าวที่บอกว่าทางทำเนียบขาวกับ สภาคองเกรสเองนะเรียกว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหม่นะในสุดสัปดาห์นี้นะและจะผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรในสัปดาห์หน้านะครับทำให้บรรยากาศการซื้อขายในตลาดหุ้นต่างประเทศก็ ดำเนินไปอย่างคึกคักตรงจุดนี้นะครับสำหรับปัจจัยในประเทศนะในส่วนของการ ประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.บ้านเรานะก็ถือว่ามีมติเป็นเอกฉันท์นะในการคงดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะถือว่าเป็นไปตามความคาดหมายนะครับในจุดนี้นะในขณะที่คณะกรรมการร่วมภาคเอกชนหรือว่ากกรนะฮะเรียกว่ามีการปรับการคาดการณ์ จี ดี พี เรียกว่าปีหกสามเนี่ยนะฮะหดตัวนะเพิ่มขึ้นเป็นติดลบเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะถึงเจ็ดติดลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิมที่วางไว้ว่าจะจะติดลบนะ แปดเปอร์เซ็นต์ ถึงลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงจุดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวแปรที่แบบว่าก็น่าจะเข้าใจและรับทราบอยู่แล้วสำหรับเรื่องที่ว่า จี ดี พี ติดลบนะครับมาอีกหนึ่งข่าวนะครับต้องบอกเลยว่า ก็ถือว่าเรียกว่าทำให้บรรยากาศหรือว่าหุ้นของ ดับเบิลยู เอช เอ วันนี้ถือว่ามีความคึกคักเป็นอย่างยิ่งเรียกว่ามีข่าวมาว่ารัฐบาลจะมี มาตรการในการจูงใจนะฮะให้นักลงทุนลงทุนโดยทางตรงโดยในเขตส่งเสริมพิเศษนะที่อยู่ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี นะโดยจะจัดทำแพ็กเกจส่งเสริมการลงทุนใน อัตราในรูปแบบที่เอื้อต่อการลงทุนใน สิบ อุตสาหกรรมใหม่นะครับเรียกว่าภายใต้กฎหมายพระราชบัญญัติเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะเรียกว่าภายใต้ความเห็นชอบของบอร์ดบริหารที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานในจุดนี้นะเรียกว่าทางด้านของเขตพัฒนา พิเศษภาคตะวันออกนี้จะมีการจัดทำแพ็กเกจสิทธิประโยชน์พิเศษทางภาษีและนอกเหนือภาษีนะเพื่อเป็นการเพื่อเป็นแรงจูงใจให้กับนักลงทุนนะนะเรียกว่าแทนที่จะ จะ แพ็กเกจแบบปกติธรรมดานะก็เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหเรียกว่าดีไซน์ออกมาแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นแบบสั่งตัดในอยู่นี้เรียกว่าจะให้สิทธิประโยชน์ในตามความต้องการของนักลงทุนนะครับตรงจุดนี้เรียกว่านี่คือปัจจัยนะสำหรับที่ต้องบอกเลยว่านะเป็นข่าวข่าวนะ ตอนในวันนี้นะส่วนปัจจัยที่ต้องมานั่งติดตามกันนั้นเนื่องนอกจากเรื่องของการแพร่ระบาดของ โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นทั่วโลกต้องบอกเลยว่าตัวเลขนะครับเรียกว่าผู้ติดเชื้อจะ ไปถึง สิบเก้า ล้านรายแล้วตรงจุดนี้นะต้องถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนอกเหนือจากเรื่องของวัคซีนเองนะเรียกว่าตัวแปรที่นักลงทุนทั่วโลกให้ความสนใจและติดตามกันนั่นคือวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้นะฮะเรียกว่าผู้แทนการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยเขาจะมีการรีวิวมีการทบทวนกันในในเกี่ยวกับข้อตกลงทางการค้าเฟสหนึ่งนะครับเชื่อว่าสหรัฐเองเนี่ยคงจะมีการแบบว่าออกแรงกดดันนะครับจีนเพิ่มเติมนะเพราะว่าจีนยังไม่สามารถในการสั่งซื้อสินค้าเกษตรได้ในจำนวนที่ ตกลงกันไว้นะต้องดูที่ว่าการ รีวิวการทบทวนเนี่ยนะจะทำให้ความตึงเครียดนะระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยเข้มข้นแค่ไหนครับผมนะนั่นคือตัวแปรและปัจจัยนะครับซึ่งตลาดหุ้นไทยถือว่าวันนี้ ปิดทำการอยู่ที่ดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ดจุดสามห้า จุดนะครับเพิ่มขึ้น หกจุดห้าสี่ จุดนะครับคิดเป็น ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้นวันนี้ก็ หกหมื่นสามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งหก ล้านบาทนะครับสำหรับห้าหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกัน มากที่สุดวันนี้นะครับอันดับหนึ่ง ซี พี โอ นะครับราคาหุ้นปิดที่ หกสิบแปด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ลดลง หนึ่ง บาทคิดเป็น หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น สามพันสามร้อยยี่สิบหกจุดห้าเจ็ด ล้านบาทนะครับตัวที่สองนะครับปตท.สผ.นะครับหรือว่า พี ที ที อี พี ราคาหุ้นปิดที่ เก้าสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น สี่ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์คิดเป็น ห้าจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อย ห้าสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง ล้านบาทนะครับสำหรับ หลักทรัพย์ที่สามที่มีการซื้อขายกันมากที่สุดวันนี้นะครับนั่นคือปตท.ราคาหุ้นปิดที่สามสิบเก้าบาทเพิ่มขึ้นหนึ่งบาทคิดเป็น สองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น สองพันสามร้อยแปดสิบสี่จุดหนึ่งสาม ล้านบาทตัวที่สี่นะครับ เอ โอ ที นะครับที่มีการซื้อขายกันมากที่สุดนะครับ ราคาหุ้นปิดที่สี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ลดลงหนึ่งบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับ คิดเป็น สามจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนเมื่อวานนี้บวกวันนี้ลงอีกแล้วนะครับสำหรับตัวที่ห้าหลักทรัพย์ที่ห้ามีการซื้อขายกัน มากที่สุดนั่นคือปตท จี ซี นะครับราคาหุ้นปิดที่สี่สิบเก้าบาทนะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์คิดเป็น สามจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสามจุดหกหก ล้านบาทนะนั่นคือห้าหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะจะมาสรุปภาพรวมนะพร้อมกับมุมมองแนวโน้มทิศทางในวันพรุ่งนี้นะต้องบอกเลยว่าวันนี้เองนะเรียกว่าตลาดหุ้นไทยถือว่าได้ครอบครัวปตท.หรือว่าหุ้นกลุ่มพลังงานเรียกว่าเป็นตัวที่ทำให้ดัชนีเนี่ยสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาต่อสายพูดคุยกับอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์สักครู่ครับผม
ดีครับท่านบก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างวันนี้ท่านบกสถานการณ์
ครับ โอ้วันนี้ถือว่าตามดาวโจนส์ล่วงหน้าตามยุโรปตามทองคำตามน้ำมันอาจารย์
อืม อย่างนี้ยังดีนะตามเขาหน่ะนะ
<laughs>
เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยดูเหมือนว่าอยากจะอินดี้นะตอนเช้าน่ะใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออตอนเช้านี่เปิดมาเนี่ย แถว พันสามร้อยสามสิบแปดนั่นน่ะเสร็จแล้วตกใช่ไหมตกไปแถวพันสามร้อยยี่สิบห้า
ครับผม
เออช่วงพักเที่ยงนี่ปิดแดงนะ
อ่าปิดแดงเล็กๆอ่า
เอออินดี้ยิ่งกว่าใครเลยอ่ะใช่ไหม
<laughs>
แต่วันนี้ถ้าปิดแดงนะนี่มีฮากันเลยทีเดียว
<laughs>
อ่ะ แต่ว่าช่วงบ่าย ขึ้น พอดีฟิวเจอร์ก็ขึ้นดียุโรปยุโรปเปิดมาเขียวลืมนะ
ครับผม
ไอ้ไอ้ครั้นจะลงไปแดงอยู่คนเดียวมันดูเหมือนว่าน่าเกลียดกันสักนิดนึงก็เลยทำตัวให้เหมือนชาวบ้าน
<laughs>
เออดีดขึ้นมาในสูงสุดในหนึ่งสามสี่หนึ่ง
ครับผม
ปิดทำการก็หนึ่งสามสามเจ็ด บวกมาหกจุดมูลค่าการซื้อขายหกหมื่นล้านถือว่ากระเตื้องขึ้นจากเมื่อวานนิดหน่อยเมื่อวานห้าหมื่นเจ็ดวันนี้หกหมื่น
ครับผม
แล้วก็ใน ส่วนของ ปัจจงปัจจัยก็ตามที่ว่านั่นแหละก็คือชาวบ้านร้านช่องเขาก็ขึ้นกันหมดนะนะ
ครับผม
เออแล้วก็ ปรากฏว่าที่ขึ้นดีที่สุดเวลานี้จะเป็นทองคำใช่ไหมเวลานี้เนี่ย
โอ้โห นิวไฮได้อาจารย์
เออ เออ all time high ทะลุสองพันเหรียญอะไรกันขึ้นมาเลย
ครับผม
เวลานี้นี่ซื้อขายกันอยู่สดๆร้อนๆนี่สองพันสี่สิบสี่นะ
โอ้โห
เออแล้วก็ ราคาทองคำแท่งหรือว่าทองไทยเก้าสิบห้าเนี่ย วันนี้เลยปรับราคาขึ้นลงกันอีกสิบรอบ นะ ขึ้นมาเลยสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเห็นไหมที่ผมบอกว่าจะมาสามหมื่นที่เวลานั้นมีแต่คนบอกฮ่าฮ่าครับขำบอกว่าชุดว่าว่ามึงโมเนี่ย ตอนนี้สามร้อยบาทถึงสามหมื่นแล้วท่านผู้ชมเนี่ย
ครับผม
เออสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยบาท เผื่อๆพรุ่งนี้ถึงแล้วอ่ะใช่ไหม
ครับผม
เออ ผมก็ยังตั้งอยู่ว่าแบบเออ คืออย่านึกแต่ว่าเมามีอะไรแค่ตลาดทุนนะรู้ป่ะ
<laughs>
ตลาดทองนี่เมากันเมาเยอะกว่าตลาดทุนนะรู้ไหม
โอ้โห เทรดกันสนั่นนะอาจารย์ไม่ต้องไม่ต้องนอนนะเอางี้แล้วกัน
คือ เออ แล้วมี ลักษณะว่าไปเข้าคิวกันเมื่อสิบเมื่อเก้าปีที่แล้วปีสองพันสิบเอ็ดเนี่ยไปเข้าคิวกัน เข้าคิวกันแน่นเยาวเยาวราชถนนถนนไม่มีที่จะยืนต้องจ้างมอเตอร์ไซค์ไปเข้าวินเวลาไปตื่นซื้อก็จะ panic buy เวลานั้นนะ
ครับผม
ว่ามองกันว่าเออจะไปสามหมื่นตื่นซื้อกันเสร็จปรากฏว่าติดดอยกันมาในเก้าปี
<laughs>
เออไปซื้อไว้แถวประมาณสองหมื่นสองหมื่นเจ็ดดอยมาเก้าปีที่เพิ่งหลุด
ครับผม
จังหวะว่าจะขึ้นมาจะหลุดแถวประมาณสองหมื่นหกสองหมื่นเจ็ดอารามว่าติดดอยมานานแปดเก้าปี มาเข้าคิวกันใหม่แน่นหน้าร้านทองเยาวราชอีกรอบหนึ่ง คราวนี้คราวนี้ไม่ใช่ panic buy เหมือนเก้าปีที่แล้วแล้วปา panic sell เตือนเอาเอาทองนี้ ใส่ไว้ในกุในเก๊ะนะมางัดมาขาย
ครับผม
เวลานี้อาการยังเป็นอย่างนี้กันอยู่เวลานี้นะ
อื
อืม
ม
แล้วก็มีอาเฮียคนหนึ่งเป็นตำแหน่งอะไรก็ไม่รู้ขออนุญาตไม่พูดแต่แต่เอาว่าพวกไทยไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เออมีตำแหน่งแห่งหนอยู่พอสมควรบอกว่าคล้องไม่ถึงคล้องก็ไม่ถึงหรอกสามหมื่นเนี่ยไม่ถึง พอพูดอย่างนี้ไปคนว่าคนแห่ขายกันใหญ่
<laughs>
แกลืมไปว่าแกมีตำแหน่งแห่งหนที่คนเชื่อถือแก แต่รอบที่แล้วคนก็ลืมไปว่าแกรอบที่แล้วเก้าปีแล้วแกบอกถึงถึงเอาสามหมื่นสามหมื่นอ่ะ คนซื้อคนติดแต่แกเขาก็ลืมกันไปแล้ววันนี้ โอเคนี่ก็เป็นเรื่องของตลาดค้าทองคำอ่ะตลาดทุนบ้านเราก็ประมาณนี้นะประกอบก็ตามผูนะ
ครับผม
ตามผูก็ถือว่าโอเคเคลียร์ผ่านด่านแรกแถวประมาณพันสามร้อยสามพันสามร้อยสามสิบขึ้นมา เวลานี้ที่มาติดปิดอยู่ตรงนี้เขาเรียกด่านสองในตรงนี้
โอ
ที่ที่ผมเล่าไอ้ตัวเลขให้ท่านฟัง
้
ด่านสองก็อยู่แถวตัวเลขเอากันกลมๆก็เอาว่าประมาณพัน สามร้อยสี่สิบบวกลบอ่ะนะ
อืมครับผม
เออแต่แต่ถ้าเอาตัวเลขกันเป๊ะๆเลยเนี่ยคือตัวเลขนี้เลยนะ อ่าถ้าถ้าเป็นวันพรุ่งนี้เนี่ย
<laughs>
พันสามร้อยสามสิบเจ็ดอืม ก็ตรงนี้พรุ่งนี้กลายเป็นแนวรับไปเลยช่วงเช้าตรงเนี้ย
ครับผม
เป็นแนวรับส่วนแนวต้านนี่ขยับมาเป็นหนึ่งสามสี่ห้าหนึ่งสามห้าศูนย์อะไรกันแถวเนี้ย
อืม
นะฮะก็เป็นลักษณะว่าแกว่งกันขึ้นมาเรื่อยๆนะ แล้วก็วันนี้ได้ แรงหนุนจากพวก น้ำมันพวกเฮปงเฮปอนะถือว่าวันนี้ช่วยชาติช่วยตลาดนะวันนี้นะ
อ่าครับผมใช่ครับอาจารย์
เออมากันเขียวรื่มเยปงเยปอ อุตส่าห์บวกกันเขาตั้งบาทหนึ่งนะ
<laughs>
เออสองพอบวกกันมาเนี่ยเกือบจะห้าบาท จีสองจีสี่บวกดีแต่ว่าท้ายๆนี่มียุบลงมาหน่อยนึงแสดงว่าคนที่เล่นเดทเทรดที่คงขายตรงกำไร แต่ดูทรงยังน่าจะไปต่อเพราะว่า ดูแล้วเนี่ยทั้งน้ำมันและทองคำนี่ยังไปกันต่อนะ
ครับผม
เหตุที่ว่าน้ำมันทองคำไปกันต่อคือเขาไปอิงกันเรียกว่าของอเมริกาเนี่ยจะ ทางรัฐบาลเนี่ยกำลังลงมติกันภายในสุดสัปดาห์นี้แหละ ว่าจะมีการ อนุมัติเงินช่วยเหลือ
อืม
ไอ้เงินออกมาจากไหนคือพิมพ์เอาเรื่องของเรื่องนะ
<laughs>
เพราะว่าอเมริกาเนี่ยขายใหญ่ คือทั่วโลกเขาบอกงี้ว่า เวลาคุณจะพิมพ์กันออกมาได้คุณต้องมีสองสิ่งดังต่อไปนี้นะเป็น หนุนหลังนะหนึ่งทองคำสองดอลลาร์อเมริกาบอกว่ากูมีแล้วไงดอลลาร์เนี่ยใช่ไหม
อืมครับผม
แต่มันมีมาอย่างไงก็พิมพ์เอา
<chuckles>
มันก็เอาดอลลาร์ที่พิมพ์มาคราวก่อนนี่มาเป็นทุนหนุนหลังแล้วก็พิมพ์กันต่อไป คืออันไหนที่มันพิมพ์กันออกมามากๆก็อย่างว่าเนี่ยท่านประกอบรู้จักแบงก์กงเต็กใช่ไหม นั่นแหละ
<laughs>
ที่ตอนเช้าพวกเราเผาส่งให้อากงน่ะนะนั่นแหละส่งให้อากงบนสวรรค์ก็นั่นแหละแบงก์กงเต็ก คือมันพิมพ์ออกมาง่ายๆมันก็ไม่มีค่า ตัว อ่า สกุลเงินดอลลาร์เหมือนกันมันก็เลยตกกันลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
พอตกลงมาเรื่อยๆจะทำไงเงินมันก็ต้องหาที่อยู่บอกว่าเอาลงมาเรื่อยๆอยู่ไม่ไหวแล้วอยู่ด้วยไม่ไหว มันก็ไปสินทรัพย์อื่นที่ว่าเออเป็นคู่เทียบที่ผมเคยเล่าให้ฟังทองคำโลหะมีค่า
อ่าครับผม
หุ้น โดยเฉพาะหุ้นต่างประเทศที่ว่าไม่ใช่หุ้นอเมริกาแล้วก็จะได้อานิสงส์ที่อื่นเขาก็เลยขึ้นกันด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้นะ
อืมครับผม
มันแล้วก็อย่างอื่นๆก็เป็นว่าน้ำมูกน้ำมันก็เลยพลอยขึ้นกันไปด้วยเพราะว่าเงินบอกว่าอยู่กับดอลลาร์อยู่ไม่ไหวแล้วไปซื้อทองดีกว่า ซื้อโลหะมีค่าดีกว่าไปตลาดหุ้นอื่นดีกว่ารวมไปถึงพวก อย่างโภคภัณฑ์อย่างน้ำมูกน้ำมันก็เลยมาซื้อกันมันก็เลยขึ้น
อืมครับผม
เออหุ้นน้ำมูกน้ำมันก็เลยขึ้นกันในเวลานี้ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับตลาดโลกนะครับท่านประกอบนะ
ครับผม นะเรียกว่าเขาเก็งกำไรแบบไหนแล้วก็ต้องไหลตามน้ำเนาะอาจารย์เนาะถ้าเป็นอย่างนั้นเนาะ
เขาเป็นเจ้ามือนะเออ
ครับผม
ก็เป็นเจ้ามือเราไปขวางก็คงจะไม่ได้ยกเว้นเล่นกันเองเหมือนที่เราเล่นช่วงที่ผ่านมาพวกมึงฝรั่งไม่เล่นเหรอพวกกูเล่นกันเอง เอ
<laughs>
อหาคนประเภทอะไรนะสามสามตัว สามตัวบาทมาเล่นกันช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ครับผม
เพราะว่าเป็นที่คึกครื้นมีซีรีส์กันทุกวัน แต่สักพักหนึ่งเกิดว่าเจ้าพ่อตลาดทุนมันกลับมานี่ระวังนะไอ้นั่นหน่อยนะที่เคยเล่นกันนะเลิก
อืม
แต่ว่าตอนนี้ถ้าเจ้าพ่อตลาดทุนฝรั่งฝรั่งยังไม่มาก็ว่ากันต่อไป เอาให้บันเทิงขำๆกันต่อไปนะ
ครับผม
อ่ะท่านประกอบมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อาจารย์เอ่อสามารถดูกราฟได้ไหมครับตอนนี้
เอออ่าอ่า
อ่าอยากเห็นไอ้หุ้นบุรีรัมย์เขามาแรง เอ็น อีอาร์
อ๋อ
แรงจริงๆวันนี้
อะไรนะ เค บี อาร์ เหรอ
N เอ็น อี อาร์ North East Rubber อะ
นะ อ๋อ วันนี้เขาเรียกหุ้นบุรีรัมย์เหรอ
ใช่ครับผมวันนี้ครับ
อ๋อ ก็ หุ้นช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ไปไหนมาไหนจนคนบ่นอะอะไรของมันเนี่ยมันเป็นหุ้นยางกับเขาไหมเนี่ยนะ
ครับผม
เออมันเป็นหุ้นยางพารากับเขาเลยเนี่ย เอส ที เอ ขึ้นทีรับขึ้นตกงตรงว่าอะไรขึ้นกันหมดยกเว้นไอ้ตัวนี้ตายสนิทช่วงที่ผ่านมา
<laughs> นอนนิ่งเลยอย่างนี้กันอ่ะ
เออนักวิเคราะห์ก็เลยไปแข่งก็แข่งก็อ้าวกำไรดีเนี่ย แต่ว่า quarter สองเห็นว่าจะกำไรดีเยอะ คือมันก็เหมือนกันทั่วโลกเวลานี้ปรากฏว่ามันไม่ได้ไปทำยางล้อรถยนต์กันอย่างเดียวนี่ที่บ้านเอาไปทำเนี่ยถุงมือยางขายดีเป็นเทน้ำเทต้า
อืม
ออเดอร์กันทะลักทลาย ใครมียังมียางกลายเป็นราคาในเวลาเนี้ยเรื่องของเรื่อง
อืมครับผม
กำไรดี พอวันก่อนมาทะลุทะลวงผ่านด่านตรง แนวต้านเก่าสองบาทเก้าสิบก็เลยวิ่ง
โอ
วิ่งมาวิ่งแรงเมื่อวานวันก่อนมันซิลลิ่งใช่ไหมเมื่อวานพักวันนี้วิ่งต่อ
้ อ่าครับผม
นะช่วงนี้ก็จะมีแนวต้งแนวต้านอะไรกันเนี่ยแถวประมาณบาทสามบาทเจ็ดสิบนะ ถ้าผ่านได้ก็มีมีโอกาสอะสี่บาทอะไรเงี้ยสี่บาทสี่บาทสิบตังค์เลยแถวนี้ยังมีโอกาส
อืม อืมครับผม
ก็คงขึ้นมาขาดรับเรื่องงบงบอะไรนี่แหละแต่จะเล่นก็เทรดกันไปเนี่ยจนกว่างบออก
อ่า
แต่ตอนงบออกก็ระวังหน่อยนึงเดี๋ยวเขาบอกว่าเลิกแล้วนะ
ครับผม เออ sell
เจอกันแล้วตามป้ายอะไรเงี้ยมันเดี๋ยวยุ่งเงี้ย ไปลอยไปลอยอยู่ข้างบนเดี๋ยวยุ่งอีก
sell on fact นะ <laughs>
แล้วคนบางคนก็ไม่รู้เลยประกาศว่าโอ้สวยยังเลยวันนี้ใส่นะปรากฏว่าใส่เขาก็ว่าขายให้หรือเปล่านะ
อืม
แต่ถ้าที่ดูทรงก็ยังไปไปของเขาได้อยู่นะครับผมครับ
ครับผมได้ครับอาจารย์ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมนั่นคือมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะเรียกว่ามองภาพรวมของตลาดนะก็บอกเลยว่าในส่วนของวันพรุ่งนี้เองนะในวันแนวต้านนั้นน่าอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า จนถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดนะครับในขณะที่แนวรับก็เนี่ยอยู่แถวตรงจุดนี้นะฮะเรียกว่า หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด จุดนะฮะตรงจุดนี้ก็ถือว่านะก็ต้องดูที่ว่านะแต่ละแนวรับแนวต้านเนี่ยจะมีการขยับขยับไปแบบว่าข้างหน้านะหรือจะขยับถอยๆลงมานี่ก็ต้องเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับเรียกว่าบทบาทของ หุ้นในกลุ่มของน้ำมันกลุ่มของพลังงานก็ต้องมานั่งติดตามกันนะในส่วนของ เอ็น อี อาร์ เองนะก็ต้องบอกอาจารย์ก็บอกว่าถ้าผ่านสามบาทเจ็ดสิบได้นะแนวป้ายหน้านู่นเลยสี่บาทถึงสี่บาทสิบสตางค์นะครับเรียกว่าก็ถือว่าก็น่าจะเป็นการขึ้นมาตอบรับได้ว่าอ่ะก่อนที่ผลประกอบการนะครับไตรมาสสองของ เอ็น อี อาร์ นี้จะประกาศออกมาตรงจุดนี้เรียกว่าก็ต้องมานั่งติดตามกันสำหรับเกมหุ้นของ เอ็น อี อาร์ ในวันพรุ่งนี้นะครับนี่คือช่วงแรกนะหรือว่าช่วงที่หนึ่งของรายการกล้วยหอมกับกูรูอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะครับผมมาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับนั่นคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับเรียกว่าวันนี้นะครับคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยนะครับเรียกว่าวันนี้มาให้แนะนำนะฮะเรียกว่ามาแนะนำหุ้นเทคนิคสองตัวนะครับเรียกว่า ชงเลยเสนอเลยนั่นคือ เอ พี นะครับบอกเลยว่านะคุณอภิวัฒน์มองดูแล้วต้องบอกเลยว่านะเห็นเส้นนะเส้นกราฟต้องบอกเลยว่ามีแนวโน้มความแข็งแกร่งนะตรงจุดนี้เรียกว่าให้แนวรับอยู่ที่หกบาทสี่สิบห้านะครับส่วนแนวรับถัดไปที่หกบาทยี่สิบห้าสตางค์นะในขณะที่แนวต้านอยู่ที่หกบาทแปดสิบนะครับต้านถัดไปอยู่ที่เจ็ดบาทซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ เอ พี ก็ถือว่าปิดที่หกบาทห้าสิบนะครับเพิ่มขึ้นห้าสตางค์นะครับคิดเป็น ศูนย์จุด เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวที่สองนะครับวันนี้ก็ถือว่ามีแรงเก็งกำไรแบบว่าหนาแน่นจริงๆนั่นคือตัวของ ดับเบิลยู เอช เอ นะซึ่งคุณอภิวัฒน์ก็แนะนำนะเรียกว่าเรียกว่าไปส่องไปดูไปแล้วนะเห็นสัญญาณการเกิดรูปแบบกลับตัวนะครับเรียกว่าโอ้ดูแล้วเส้นทางนี้แบบว่ามีอาการดีมีการฉายแววแห่งความสดใสนะต้องบอกเลยว่าคุณอภิวัฒน์นะก็บอกเลยว่าเกิดรูปแบบกลับตัวนั้นซึ่งแนวรับของ ดับเบิลยู เอช เอ อยู่ที่สามบาทสามสิบแปดสตางค์นะครับส่วนแนวรับถัดไปอยู่ที่สามบาทสามสิบสตางค์นะครับส่วนแนวต้านนะครับอยู่ที่สามบาทห้าสิบนะครับถ้าเกิดว่าผ่านไปได้นะครับเรียกว่าต้านถัดไปอยู่ที่สามบาทหกสิบสี่สตางค์นะครับซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ ดับเบิลยู เอช เอ ต้องบอกเลยว่าโอ้ ปิดเป๊ะเลยตรงแนวต้านพอดีเลยนั่นคือปิดที่สามบาทห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้นสิบแปดสตางค์คิดเป็น ห้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือ สองหุ้นเทคนิคนะเรียกว่าหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนะมาทั้งสองตัวผมเชื่อว่านักลงทุนพอได้รับนะเรียกว่าข้อมูลแล้วนะก็ต้องมานั่งดูทิศทางดู ทางลมดูทางหนีทีไล่ให้ดีๆนะเพื่อที่จะ วางหมากวางเกมนะสำหรับในการเทรดหุ้นนะทางเทคนิคทั้งสองตัวนี้นะสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับผมนะนั่นคือนี่คือช่วงที่สองนะของรายการกล้วยหอมกูรูคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับมาสู่ ช่วงที่สามนะครับของรายการกล้วยหอมกับกูรูนั่นคือช่วงของข่าวเด่นบจนะครับเรียกว่าวันนี้นะเรียกว่าขอนำเสนอเลยว่า Big ไอ ไอ จี นะครับมั่นใจพรุ่งนี้เทรดวันแรกนักลงทุนตอบรับ เป็นอย่างดีนะครับเหตุพื้นฐานแกร่งนะซึ่งคุณสมชายนะครับเมฆสุวรรณโรจน์นะฮะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ไอ เอ็น ไอ เอ็น ไอ นะฮะกรุ๊ปหรือว่า ไอ ไอ จี นะซึ่งนะเรียกว่ามาบอกเลยว่านะมีความมั่นใจนะเชื่อว่าการซื้อขายในวันแรกในตลาด เอ พี ไอ นั้นในวันที่หกสิงหาคมนะหรือวันพรุ่งนี้นะนักลงทุนน่าจะให้การต้อนต้อนรับหรือตอบรับเป็นอย่างดีนะครับจากนักลงทุนเนื่องจากนะมีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งนะเลยมีประสบการณ์ในธุรกิจมายาวนานกว่าสามสิบปีนะซึ่ง การระดมทุนครั้งนี้นะซึ่งคุณสมชายบอกว่าจะทำให้ นะกิจการของ ไอ ไอ จี เนี่ยนะครับมีความแข็งแกร่งพร้อม กับการรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมในอนาคตนะครับซึ่งผลประกอบการของบริษัท ไอ ไอ จี นะครับต้องบอกเลยว่าในปี สองห้าหกศูนย์ ถึง สองห้าหกสอง นะครับ ไอ ไอ จี มีอัตราการเติบโตเฉลี่ยของรายได้นะฮะอยู่ที่ ห้าสิบจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ อัตรากำไรขั้นต้นเฉลี่ย ยี่สิบแปดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และอัตรา กำไรสุทธิเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยไตรมาสแรกนะครับปีนี้นะกลุ่มบริษัท ไอ ไอ จี นะฮะเรียกว่ามีรายได้รวมนะฮะเรียกว่า นะจำนวนมากนะเรื่องกำไรขั้นต้นนะครับอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาทไอ้ สามสิบเอ็ดจุดแปดสี่ ล้านบาทนะครับส่วนกำไรสุทธิอยู่ที่ สิบ บาท สิบจุดสองเจ็ด ล้านบาทนะครับเรียกว่าแสดงให้เห็นถึงฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งและการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับนั่นคือ ความมั่นอกมั่นใจของผู้บริหาร ไอ ไอ จี ที่ หุ้นเขาจะเข้าซื้อขายนะครับในวันแรกนะในวันพรุ่งนี้นะผมมาถึงข่าวอีกหนึ่งข่าวนั่นคือ วาย แอล จี นะครับเรียกว่าเผยนะครับราคา ทองคำในตลาดโลกนะทะลุ สองพัน ดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้วซึ่งทางด้านของคุณพวันนะนววัฒนทรัพย์นะประธานเจ้าที่บริหารบริษัท วาย แอล จี Bullion นะฮะ International หรือว่า วาย แอล จี นะเปิดเผยว่านะครับราคาทองคำในตลาดโลกได้ปรับตัว สูงสุดนะเป็นประวัติการณ์ใหม่ที่ สองพันสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อออนนะซึ่งราคาที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาครั้งนี้ถือว่าเป็นระดับที่ปรับตัวขึ้นมานี่สูงมากนะแต่ทิศทางราคาทองคำนี่ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับเนื่องจากปัจจัยนะยังมีปัจจัยบวกหรือปัจจัยสนับสนุนนะเรียกว่ามีอยู่หลายปัจจัยนะโดยเฉพาะตัวของโควิด สิบเก้า เองเรียกว่าส่งผลกระทบต่อการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกนะครับซึ่งล่าสุดพบว่าส่งผลให้เศรษฐกิจของสหรัฐในไตรมาสสองในหดตัวถึงลบ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะในขณะที่อีกหนึ่งปัจจัยนะที่ว่ามีผลต่อราคาทองคำนั่นคือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนนะก็ยังคงมีความขัดแย้งกันอย่างต่อเนื่องนะครับประกอบกับการเกิดความวิตกกังวลกับเงินเฟ้อและการอ่อนค่าของเงินสกุลดอลลาร์นะครับจากสภาพคล่องที่เกิดจากมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจนะส่งผลให้นักลงทุนธนาคารกลางในหลายประเทศมีการสะสมทองคำมากขึ้นนะรวมถึงกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะซึ่งถือเป็นกองทุนขนาดใหญ่ยังเข้ามาซื้อทองคำนะเป็นปริมาณสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะซึ่งทางด้านของ วาย แอล จี นะเรียกว่ามองนะราคาทองคำนะเรียกว่าเป้าหมายถัดไปอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อออนนะหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับซึ่งทางด้านของ วาย แอล จี ก็มีการแนะนำให้นักลงทุนนะครับเรียกว่าควรกระจายความ ควรกระจายการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆให้มีความหลากหลายนะเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะโดยที่ว่ายังคงมองสัดส่วนการลงทุนนะครับทองคำนะในพอร์ตลงทุนที่ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยคนที่เริ่มลงทุนในควรมีสัดส่วนการลงทุนอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และค่อยๆปรับขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยสัดส่วนไม่ควรเกินระดับนี้นะครับเรียกว่าเนื่องจากปัจจุบันนะครับราคาถือว่าปรับตัวขึ้นมาสูงแล้วนะแม้ว่าโอกาสของราคาทองคำยังจะสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อีกก็ตามเรียกว่านะเรียกว่าพูดง่ายๆคือสรุปง่ายๆคือแบบว่า นักทุนนะต้องแบบว่าใส่ไข่ในตะกร้าได้หลายใบเพื่อเป็นการ กระจายความเสี่ยงนะครับ นั่นคือมุมมองนะของคุณทางของทางฝั่งของ วาย แอล จี นะฮะในช่วงที่สามเนี่ยเป็นข่าวเด่นบจในวันนี้ ซึ่งถ้านักลงทุนชื่นชอบนะครับ รายการกล้วยหอมกับกูรูนั้นไงก็ฝากกด Subscribe ฝากติดตามทั้งในส่วนของเพจ Facebook หุ้น Insight นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube หุ้น Insight นะครับ เรียกว่านะเรียกว่าสามารถแชร์ไปบอกไปยัง เพื่อนๆต่อไปได้นะ เพื่อให้ได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างรอบด้านนะ ซึ่ง ช่องนะ YouTube ของหุ้น Insight ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการลงทุนนะในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารอย่างรอบด้านนะครับสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่นะครับ ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม